จากปัญหาราคาโคเนื้อตกต่ำกรมปศุสัตว์ก็ได้มีส่วนช่วยเหลือเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อในประเทศไทย โดยมีการสนับสนุนน้ำเชื้อพันธุ์ดี ซึ่งผลิตโดยสำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์ จะมีสายพันธุ์อะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ
ชาโรเล่ จุดเด่น มีอัตราการเจริญเติบโตดี ซากมีขนาดใหญ่ เนื้อนุ่ม เป็นที่ต้องการของตลาดเนื้อโค คุณภาพดี จุดด้อย ไม่ทนต่อสภาพภูมิอากาศแบบร้อนชื้น ไม่เหมาะกับการผสมในแม่โคขนาดเล็ก เพราะจะทำให้คลอดยาก คุณภาพเนื้อ เนื้อนุ่ม เป็นที่ต้องการของตลาด เนื้อโคคุณภาพดี Beef Master จุดเด่น ทนต่อสภาพภูมิอากาศร้อน และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ เลี้ยงง่าย โตไว เปอร์เซ็นต์ซากสูง จุดด้อย ถ้าอายุมาก เนื้อค่อนข้างเหนียว เมื่อเทียบกับโคสายพันธุ์อื่น คุณภาพเนื้อ ไขมันน้อย เนื้อสีแดงเข้ม วากิว จุดเด่น เป็นโคที่มีไขมันแทรกเนื้อสูง จุดด้อย ต้องการการเลี้ยงดูแบบประณีต คุณภาพเนื้อ มีไขมันแทรกสูง เนื้อสีแดงอมชมพู กล้ามเนื้อละเอียด มีความนุ่มมาก แองกัส จุดเด่น มีประสิทธิภาพ ใช้อาหารดี เลี้ยงง่าย จุดด้อย เจริญเติบโตหลังหย่านมช้า ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดี คุณภาพเนื้อ เนื้อสีแดง กล้ามเนื้อละเอียด มีความนุ่มมาก มีไขมันแทรกพอสมควร บรามัน จุดเด่น เลี้ยงง่าย ทนร้อน เหมาะสำหรับการเลี้ยงปล่อยแทะเล็มแปลงหญ้า จุดด้อย ความสมบูรณ์พันธุ์ต่ำ ผสมติดช้า
สำนักเทคโนโลยีชีวภาพการผลิตปศุสัตว์กรมปศุสัตว์มีน้ำเชื้อแช่แข็งสายพันธุ์โคเนื้อที่หลากหลายมากมายพร้อมให้การสนับสนุนและให้บริการแก่เกษตรกร ซึ่งพ่อโคทั้งหมดที่นำมาผลิตน้ำเชื้อแช่แข็ง เป็นพ่อโคที่ผ่านการทดสอบพิสูจน์และคัดเลือก จนมั่นใจว่าพ่อพันธุ์สามารถถ่ายทอดลักษณะเด่น ต่อไปยังรุ่นลูกได้เป็นอย่างดี ตั้งแต่เกษตรกรรายย่อยที่เลี้ยงเป็นอาชีพเสริม หรือเลี้ยงระบบเลี้ยงปล่อย สำหรับผลิตแม่โคต้นน้ำพื้นฐานได้แก่พันธุ์บรามันที่มีจุดเด่นคือเลี้ยงดูง่ายในสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นบ้านเราและการเลี้ยงดูในประเทศไทย เกษตรกรแบบรวมกลุ่ม ผลิตโคเพื่อป้อนตลาดขุน มุ่งเน้นลักษณะโครงสร้างน้ำหนักและการเจริญเติบโต ได้แก่ชาโลเล่ บีฟมาสเตอร์ และบองดากีแตง รวมถึงเกษตรกรที่ผลิตโคเนื้อคุณภาพสูง เน้นไขมันแทรกเช่นแองกัสวากิว ครับเกษตรกรสามารถขอรับบริการผสมเทียม ด้วยน้ำเชื้อดีๆของกรมปศุสัตว์ได้จากหน่วยผสมเทียมมากกว่า 600 แห่งทั่วประเทศ น้ำเชื้อดีๆ มีที่กรมปศุสัตว์